สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะพี่น้องมาเจอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้แต่วันที่นะครับวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่สิบเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว้ายพี่น้องเลยอีกสี่หามือนะครับกับสีแมนมืออ่าโชคมือมันมือรำมือรวยนะครับมือเฮงมือปังเนี่ยครับอ่ะ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะพี่น้องแล้วแต่บุญแล้วแต่อ่าบุพเพวาสนาด้วยแต่อ่าบุญมาวาสนามีแล้วแต่บุญทรงนะครับอ่าผู้ใดสร้างบุญทำบำบุญแต่จะนำไป อ่าแต่ดนกะอาศีโชคสีมาเนาะพี่น้องเนาะ นะมาเจอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับแรงของวันที่สิบเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่านำแนวทางของมะยมแดงนำโชคนะครับเพิ่นก็เข้ามาโอ้เขามาดนดูเขามาดูดีพี่น้องแบบเขามาบ่อยอยู่นะครับสำหรับงวดนี้เนาะอ่าช่วงระยะนี้แอดเบิ่งอยู่แต่ว่า อ่าข้อมูลก็หายากช่วงนี้เพราะว่าแอดป๋าทิม นะป๋าไปสอง สาม สี่ห้ามือแล้วนะเพราะว่าอ่ามันจะกี่ไซพี่น้องหายังไม่เจออยู่เนาะข้อมูลขอขอข้อมูลเดิม อ่าพอไปยังพี่น้องข้อมูลเดิมไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าอ่าเสือในศักยภาพว่าแอดมะยมแดงก็อ่าค่อนข้างจะเข้าบ่อยนะครับพอสมควรนะครับ อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันนะพ่อให้อ่า กดติดตามน้ำนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อจะให้เป็นการให้กำลังใจของทางช่องอ่าหนองแสงชาแนลห้อพี่น้องนะเป็นช่องน้องใหม่ครับน้องใหม่มาเป็นพ่อสิบปีแล้วพี่น้องนะครับแต่ว่ายังบ่ไปเสิงใสนะครับจะได้ก็ต้องอาศัยเหือใส่แห้งนะครับอย่างไรอย่างไรก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ไปอ่าเพื่อเปิดค่าการมองเห็นสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะนะครับ อ่ามะยมแดงวันนี้นะครับมะยมแดงนำโชควันนี้นะครับเพิ่นให้มาแล้วนะครับ ให้มาที่นะครับตำไทยช่วยตำไทยนะครับให้มาที่อ่าอะไรล่ะ อ่าตำไทยชุดนี้เด่นไปที่หกนะครับอ่าชอบหกสี่กับหนึ่งห้านะครับอ่าสาม สองตัวก็คือหกศูนย์ หกสาม หกหก นะครับห้าหกศูนย์ ห้าหกหก ห้าหกสี่เนี่ยครับ อ่าแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้ได้พี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะครับขออนุญาตเขียนให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันแล้วกันได้พี่น้องเด้อนะ อันนี้ก็ก่อนพี่น้องนะว่าก่อนเอามาปิดหน้าจอไว้พี่น้อง <laughs> เนี่ยครับอ่ะ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับอ่าที่จริงเพิ่นก็มาทั้งสองทั้งสองชุดเลยนะชุดบนกับชุดล่างนะครับอ่าในคลิปนี้แอดจะเสนอเป็นชุดบนไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาชุดล่างของมะยมแดงมาฝากพี่ฝากน้องเฮากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าย้ำนะครับเด้ออ่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่การันตีไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ นะ ตำไทย ตำไทย สิบหก ทับสิบ ทับหกเจ็ด วิ่งหก หกสาม ชอบ มะยมแดงนำโชค <coughs> อ่ะ เมื่อยพี่น้องนะครับเป็นหิวข้าววัดได้วันหนึ่งนะ <laughs> นะครับเป็นหิวข้าวอ่าว่าได้วันหนึ่งบุนะครับ อ่ามาเบิ่งกันแล้วกันนะครับอ่ามาตามกันแล้วกันนะครับขออนุญาตเก็บความ ว้าย พี่น้องพิมพ์เขียนตัวเขียนตกตัวนี้ อ่ะ เขียนก่อนเขียนก่อนเขียนรุ่นแต่ว่าก็ตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเค เนี่ยครับอ่าตามไทยงวดวันที่สิบหกเดือนสิบปีหกเจ็ดนะพี่น้องวิ่งหก ครับวิ่งไปที่หกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย จับชุดให้ที่อ่าหกสามหกศูนย์หกหก นะครับอ่าสำหรับมะยมแดงแอดมะยมแดงเพิ่นชอบนะท่านชอบไปที่หกสี่กับหนึ่งห้านะครับอ่าสำหรับสามตัวให้มาที่ห้าหกศูนย์ ห้าหกสี่ ห้าหกหกนะครับอ่ามะยมแดงนำโชคเด้อพี่น้องเด้อชอบกระจัดขัดกระพานพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางของมะยมแดงนำโชคงวดวันที่อ่าสิบหกเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าย้ำนะครับได้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเหมาะสำหรับคน บุคคลที่มีอายุสิบ ยี่สิบปีเป็นต้นไปนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีอายุยี่สิบปีแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ ทางช่องหนองแสงชาแนลของเรานะครับไม่สนับสนุนนะครับการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้ออ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เดี๋ยวแอดขออนุญาตบรรยายจักหน่อยหนึ่งนะครับอ่าเพื่อจะไม่ให้อ่าจิบโจนาอ่าจิบเดโซนาช่องดนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันจะผิดกฎผิดหยังเพื่อนนะครับ อ่านี่ก็เป็นเพียงแนวทางของมะยมแดงนำโชคนะครับซึ่งอ่างวดก่อนๆมันก็เขามาไว้เขามาดูพี่น้องนะครับอ่ามีตัวใดแน่นะครับเอาเอาเอาเดี๋ยวพี่น้องเด้ออ่ามีตัวใดแน่มีหยังแน่ก็เอาพิจารณาเบิ่งนะครับอ่า เบิ่งเบิ่งแอดสิเบิ่งดูสถิติย้อนหลังนะครับมีบบุนะครับ <laughs> อ่ามีไหมเอ่ยนะครับอ่ามะยมแดงนำโชคเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนะ อ่า
หนึ่งกันยา
อ่ะ
มาศูนย์หก
อ่าหนึ่งกันยามาศูนย์หกเพิ่นให้มาที่หกศูนย์นะพี่น้องเนาะนะครับอ่าก็
สิบหก
นะครับสำหรับสิบหกกันยานะเพิ่นก็ให้มาที่อ่ามันก็หกสองนะเพิ่นให้มาที่สองหกนะครับ อ่า สิบ หนึ่งตุลาคมให้มาที่หก นะครับออกตัวได้ล่ะ อ่าจื่อบ่ได้พี่น้องผมก็ได้ <laughs> อย่างงวดนี้ครับงวดนี้ให้มาที่นี่แหละครับตามนี้นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับ อ่าแอดมะยมแดงนำโชคนะครับพิจารณาเบิ่งพี่น้องพิจารณาดูเนี่ยครับอาศัยดุลยพินิจในการรับชมนะพี่น้องเด้อนะครับทางช่องเฮาก็บ่ได้การันตีนะครับว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับพิจารณาเอานะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะช่วงนี้ อาร์ จี แอส ลงคลิปหน่อย เพราะว่าแอดเพิ่งจะลงมาจากภาคเหนือนะครับเพราะว่าไปอยู่ภาคเหนืออยู่บนดอยพี่น้องเอ้ยนะครับกับสัญญาณก็บ่ค่อยมีสิลงยังไปแต่ละเทื่อนี่โอ้ยหาหม่องหาที่หาสถานที่นะโดยเฉพาะแอดก็เป็นแขกเนาะไปทั้งคุณกันเว้ย จักสิหาหม่องจุดตำแหน่งใดที่มีสัญญาณนะครับสัญญาณเน็ตเนาะนะเพราะว่าเน็ตมันก็หน่อยอีหลีนะครับท่านผลนะเพราะว่ามันเป็นภูเขาแอดอยู่ในหุบเขาพอดีนะพี่น้องหนาวก็หนาวนะครับขนาดบ้านเฮาฮ้อนๆอยู่ทางโน้นทางเชียงรายนี่ใหม่ฮ้อนหนาวพี่น้องอาบน้ำก็โอ้ยโพโจกโพโจก <laughs> นะครับ อ่ะ นี่คือแนวทางนะมาเบิ่งอีกทีนึงพี่น้องสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เนาะพี่น้องท่านที่เข้ามาใหม่สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเพิ่งจะ เพิ่งจะเลื่อนมาพอนะครับ ตาม สถิติของมะยมแดงนำโชคกับเขาดูเขาบ่อยพี่น้องโดยเฉพาะเลขวิ่งเพิ่นกับเขาดูพี่น้องอ่ะมาเบิ่งวันนี้ครับมาดูวันนี้วันที่สิบหกเดือนสิบนะครับปีหกเจ็ด นะวิ่งไปที่หกนะวิ่งไปที่หกเม็ดเดียวคือหกเนาะพี่น้องเนาะวิ่งหก แบบอ่ามะยมแดงนำโชคให้มาแล้วงวดนี้หกสาม หกศูนย์ หกหก นะครับชอบส่วนตัวของมะยมแดงให้มาที่หกสี่กับหนึ่งห้านะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับสามตัวให้มาที่ห้าหกศูนย์ ห้าหกสี่ ห้าหกหก นะครับนี่คือแนวทางของมะยมแดงเด้อพี่น้องเด้อนะครับพิจารณาเอาเบิ่งพี่น้องนะครับเป็นแนวทางเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับทางช่องเฮาก็ เสนอไว้เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด ใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เนาะนะครับสำหรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็แคปหน้าจอไว้จะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆนะครับกดติดตามไปพร้อม จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆในงวดในคลิปต่อๆไปนะครับแอดสีฟ้าเร่งนะครับช่วงนี้เร่งเร่งลงนะครับหลายอาจารย์อยู่เด้ยังบ่ได้ลงพี่น้องนะเพราะว่ามันยากพี่น้องกลับจากงานขาวดำทางภาคเหนือมาเจองานขาวดำอยู่บ้านเฮาอีกนะครับอยู่บ้านผมอีกนะครับว้ายพี่น้องผมก็รับหน้าที่นะครับรับหน้าที่เป็นทางพิธีกรทาง พิธีกรทางศาสนาและก็พิธีกรทางอันนั้นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะทางงานพร้อมก็เลย ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้นะครับเอาจังไดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี กันแล้วกันเนาะนะครับแอดก็สิพยายามเล็งลงให้มันจบๆให้มันได้หลายอาจารย์เท่าที่จะทำได้นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับท่านท่านที่เข้ามาใหม่นะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันสำหรับแอดมะยมแดงนำโชคนะครับเด้อขอบพระคุณนะเป็นอย่างยิ่ง อ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจบนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมัน เฮงเฮงๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆจับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ